โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองครึ่งบุนเดสลีกาเยอรมนีครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับไมนซ์ทีมรองบ๊วยเลเวอร์คูเซ่นห้าสิบแปดแต้มจากการชนะสิบแปดเสมอสี่ไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็บุกชนะไฮเดนไฮม์มา สองหนึ่ง ครับชาบีอลองโซยังไม่มีอาตูเอสเกลปาลาซิออสแล้วก็วิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าไนจีเรียนะครับตัวหลักๆคืนนี้ก็ประตูลูคัสฮาราเดสกี้เหมือนเดิมครับเกมรับนำโดยโจนาธานทานะครับมีตัวริมเส้นสองฝั่งทั้งฟิมปงกับกริลมาโดตรงกลางก็โรเบิร์ตอันริชเล่นกับกรานิตชาก้านะครับสามแนวรุกฟอเรียนเวียตมีพาทริกชิกแล้วก็อามีนอัตลี่นะครับโดยมีโยนัสฮอฟมันเป็นตัวสอดแทรกครับในขณะที่ไมซ์สิบห้าแต้มจากการชนะสองเสมอเก้าแพ้สิบเอ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเอาส์บวกมา หนึ่งศูนย์ นะครับโบเฮดริกเซนกุนซือชาวเดนมาร์กเนี่ยจะไม่มีเซฟานเบลที่เจ็บแล้วก็ต้องเช็คโจนาธานเบอร์กาดนะครับตัวหลักๆก็โรบินเซนเนอร์เป็นประตูครับเกมรับนำโดยเซฟฟานเดนเบิร์กตรงกลางนาเดียมอามิรีนะครับเลนโดบาเลโรหรือแม้กระทั่งตัวรุกอย่างมาโกริตเตอร์ซินวังวิทแมร์พวกนี้ครับตัวเกาหลีอย่างอีแจซุงกองหน้าคาริมโอนิซิโวนะครับนัดแรกเจอกันเลเวอร์คูเซ่นบุกถล่ม สามศูนย์ แน่นอนก่อนเกมเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อแน่ครับฟอร์มสุดยอดจริงๆสำหรับห้างขายยานะครับถึงตรงนี้เนี่ยนำบาเยิร์นมิวนิกแปดคะแนนแล้วนะครับถ้าชนะคืนนี้จะทิ้งห่างออกไปเป็นสิบเอ็ดแต้มครับดูแล้วเนี่ยแม่ติดลมบนจริงๆครับและดันมาเจอไมค์ที่ฟอร์มแย่โดยเฉพาะเกมเยือนเกมรับยุ่ยนะครับวัดใจเลเวอร์คูเซ่นเลยครับประตูแรกมาไวไหลแน่ครับเลเวอร์คูเซ่นจะเปิดไบอารีนาชนะขาดถึงสองประตูได้เป็นอย่างน้อยแน่ครับให้เชียร์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย